สวัสดีครับ พบกับ Sportbar Update ครับกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้ครับมี 3 คู่ครับ คู่ที่ 1 ครับเซาท์แฮมป์ตันครับแหมล่อแร่เหลือเกินครับ เปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธไปอีก0-1 แต่คู่ที่จะพูดถึงในวันนี้ครับโฟกัสอยู่ที่พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนิวคาสเซิลครับบุกมาเยือนเอเวอร์ตันแล้วก็บุกเอาความปราชัยมายัดเยียดให้กับทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินถึงถิ่นกูดิสันปาร์คเปิดเกมมาเนี่ยดูเหมือนว่าเอเวอร์ตันนี่จะพยายามต่อสู้ได้ดีนะครับแต่สุดท้ายแล้วจนแล้วจนรอดครับในนาทีที่ 28 ครับโจลิงตันครับก็ลากเข้ามาทางกาบซ้ายครับก่อนที่จะแหวกกองหลังเข้ามาแล้วยิงเข้าไปโดนพิกฟอร์ดเซฟครับแต่ว่าบอลไม่พ้นขีดอันตรายครับแล้วก็เป็นคาลัมวิลสันครับที่โชว์ความจมูกไวครับสัญชาตญาณของวิลสันเนี่ยผมพูดไว้หลายครั้งแล้วว่ามีสัญชาตญาณดาวยิงที่เก่งมากในกรอบเขตโทษครับเรียกว่าเป็นสไตล์ Fox in the Box นะฮะจมูกเร็วมากครับก็ได้ประตูขึ้นนำแล้วครับ1-0จากนั้นครับเกือบจะโดนตีเสมอเหมือนกันเมื่อช่วงทดเวลาเจ็บของครึ่งเวลาแรกครับโดยแม็กนิวเขาแทงทะลุช่อให้กับคานเบิร์ตเลวินครับเข้าไปดวลตัวต่อตัวกับนิโป๊ปแล้วยกบอลยิงประตูเข้าไปเกือบจะเป็นประตูตีเสมอแต่ว่าพอเช็คทางด้าน VAR แล้วเนี่ยดอมินิกคาเบิร์ตเลวินเนี่ยแกล้ำหน้าอยู่นิดนึงครับทำให้จบเกมการแข่งขันในครึ่งแรกครับแทนที่จะเสมอ 1-1 ซึ่งจะเป็นงานที่ง่ายกว่าสำหรับเอเวอร์ตันก็กลายเป็นจบอยู่ที่ประตู0-1นิวคาสเซิลนำแล้วทำให้นิวคาสเซิลเล่นได้ง่ายกว่าในครึ่งหลังจนกระทั่งครับประมาณนาทีที่ 69 ครับมีจังหวะที่ยิงของโจวิลล็อกครับถ้าไม่ดูเกมเต็มเนี่ยจะมีจังหวะนี้ครับ69 โจวิลล็อกเนี่ยแกซัดด้วยขวาบอลโค้งๆฮุกแบบจะเสียบเข้าเสา2อย่างสวยงามแต่ว่าเป็นมือของจอร์แดนพิกฟอร์ดครับที่พุ่งมาปัดไว้ได้อย่างสวยงามน่าเสียดายมากครับแหมวันก่อนนัดที่เจอสเปอร์ก็ปั่นซ้ายก้อยอย่างสวยงามจ่ายเพื่อนร่วมทีมวันนี้ยิงไซด์โป้งบ้างฮะแล้วโค้งฮุกแบบเกือบจะได้แล้วครับแต่ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรครับหลังจากนั้น2นาทีครับทางด้านของโจวิลล็อกก็ลุยขึ้นมาทางกาบซ้ายก่อนจะเปิดเข้ากลางครับเข้าหัวของโจลินตันครับมงเข้าไปแบบคมกริบเลยครับต้องบอกว่าตอนโจลินตันเนี่ยตอนเป็นกองหน้าไม่คมอย่างนี้นะพอมาเล่นกองกลางสารพัดประโยชน์เนี่ยคมกว่าตอนที่เล่นกองหน้าเสียอีกก็ขึ้นนำไปอีกเป็น2-0ครับในนาทีที่ 72 จากนั้น3นาทีต่อมาครับบรูโน่กิมาไรครับก็ลากมาจากกลางสนามลุยเข้าไปแหวกเข้าไปกองหลังเอเวอร์ตันก็ไม่กล้าเข้าครับจนกระทั่งบรูโน่กิมาไรก็แทงมาให้คาร์ลัมวิลสันแก first touch ครับแกจับบอลจังหวะแรกบอลกระเด้งมาข้างหลังสลัดหลุดกองหลัง2คนที่บังทางอยู่ให้ออกห่างไปและเหลือพื้นที่ว่างแกก็ปั่นด้วยเท้าขวาโโค้งๆครับอย่างสวยงามครับเข้าไปเสียบสามเหลี่ยมและเป็นประตูขึ้นนำ3-0จบประตูนี้นี่ปฏิกิริยาของแฟนบอลเอเวอร์ตันเริ่มทยอยเดินออกจากสนามครับภาพนี้มันเหมือนภาพซ้ำที่เราเห็นเมื่อวันที่นิวคาสเซิลถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป6-1วันนี้เป็นแฟนเอเวอร์ตันครับเดินออกจากสนามบางเฉกเช่นเดียวกับแฟนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ลุกออกจากสนามไปเมื่อวันก่อน ไม่รู้ว่าสโมสรเอเวอร์ตันจะคืนเงินให้เหมือนสเปอร์หรือเปล่านะครับจากนั้นมาก็ตามตีไข่แตกมาได้จากจังหวะลูกเตะมุมของแม็กนิวครับแล้วบอลก็เตะเปิดเข้าไปแล้วเหมือนจะไม่โดนใครเลยก็เข้าประตูไปแต่แล้วครับอเล็กซานเดอร์อิซักที่ถูกเปลี่ยนลงมา ถ้าถึงทีที่ 81 ครับอเล็กซานเดอร์อิซักลากฟุตบอลอยู่ทางกราบซ้ายครับหลบเข้ามา1คน2คนไต่เส้นไล่เข้าไปเลยแล้วเตะเข้ากลางใหม่บอลก็ไปฉลับผู้เล่นของทางด้านเอเวอร์ตันครับแล้วก็ไปเข้าทางของจาคอบเมอร์ฟี่ยิงจ่อๆครับวันนี้ไม่ยิ้ม เยอะแยะมากมายแต่ก็ยิ้ม ตามสไตล์ของจาคอบเมอร์ฟี่ครับก็เป็นตัวตึงนิวคาสเซิลครับก็ชี้มาที่อีซักบอกต้องชมน้องผมสุดยอดมากเลยแล้วก็นี่ก็เป็นฟอร์มที่สุดยอดของทางด้านนิวคาสเซิลจริงๆครับก็เอาชนะเอเวอร์ตันครับถึงถิ่นกูดิสันปาร์คไป1-4ในขณะเดียวกันอีกคู่หนึ่งครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำไปก่อน 2-0 ตอนนั้นแฟนนิวคาสเซิลก็รู้สึกว่าเป็นกังวลแล้วว่าจะต้องถูกไล่จี้จะต้องบี้กันมาอย่างมากมายนะฮะแต่ว่าพอครึ่งหลังลงมาสเปอร์ก็แก้เกมได้ดีครับก็ตามตีเสมอไล่ยิงตามมาจนตีเสมอ2-2จบเกมทำให้ความห่างของคะแนนเนี่ยไปเป็นที่ได้เปรียบให้กับนิวคาสเซิลแล้วทางด้านของแมนยูก็ต้องชื่นชมนะครับชื่นชมใครชื่นชมบรูโน่แฟนนั้นครับที่เพิ่งเจ็บในนัดล่าสุดเจอกับไบรตันใช้เวลาไม่ถึงสัปดาห์ลงมาเล่นได้เฉยแต่มันก็เห็นถึงความเหนื่อยล้าของทีมนะครับว่าครึ่งหลังเนี่ยเริ่มล้าเริ่มกรอบเริ่มขาเริ่มไม่เป็นไปดั่งใจคิดส่วนของสเปอร์เองสิ่งที่เห็นก็คือไลอันเมสันที่เข้ามาคุมทีมชั่วคราวของชั่วคราวอีกทีนะทีมรูปเกมในครึ่งแรกเท่าที่นั่งดูอยู่ครับโดนนำอยู่2ประตูก็จริงแต่ว่านักเตะเริ่มมีใจเริ่มมีการไล่เริ่มมีการบี้การต่อบอลเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแม้ความเฉียบคมจะไม่บังเกิดแต่ครึ่งหลังก็ทำได้สำเร็จก็ถือว่าเป็นหนึ่งแต้มที่สำคัญของทางด้านสเปอร์เช่นกันครับทั้งที่โดนนำไปก่อนแต่ก็ฮึดตามตีเสมอได้น่าเสียดายสำหรับแฟนแมนยูแต่ก็น่าดีใจสำหรับแฟนสเปอร์แต่จะดีใจที่สุดน่าจะเป็นแฟนนิวคาสเซิลครับเพราะทำให้แต้มของนิวคาสเซิลนั้นทิ้งแมนยูไป2คะแนนแม้จะแข่งมากกว่า1นัดแต่จะอยู่ในอันดับที่3ของตารางไปอย่างน้อยก็อีก 2-3 วัน <laughs> ก็ยิ้มดีใจแบบจาคอบเมอร์ฟี่ได้อีกครั้งครับสำหรับแฟนนิวคาสเซิลครับ <laughs> วันนี้ไม่ยิ้มขนาดนั้น แต่ก็มีความสุขแล้วครับ กรุ้มกริ่มครับ เป็นอีกครั้งที่ทำให้แฟนทีมตรงข้ามเนี่ยกลับบ้านก่อนเวลาแหมตอนนี้ก็เดินออกจากสนามแฟนบอลของนิวคาสเซิลนี่กลับบ้านง่ายครับ เพราะว่ารถไม่ติดแน่นอน เพราะว่าเพื่อนรีบกลับไปก่อน และนี่คือเรื่องราวของ Sport Bar Update ในคลิปนี้ครับ คิดเห็นอย่างไรพูดคุยกดคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับที่จะได้เจอกับคอนเทนต์ของเราครับ เรื่องเล่าเกี่ยวกับฟุตบอลในแต่ละนัดในแต่ละแมตช์ครับการ preview ก่อนเกมพูดคุยหลังเกมแล้วก็ข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอล คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ